สวัสดีค่ะ วันนี้เราพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงในระบบทางเดินอาหารมาถึงตอนที่สี่แล้วนะคะ ตอนที่สี่เป็นอวัยวะที่เราอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของต่อมไร้ท่อซะเยอะเลย เพราะว่าเรามีอุบัติการณ์โรคของเบาหวานเยอะ แต่ในความเป็นจริงนะคะ น้ำย่อยที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยในลำไส้เล็กของเราก็คือน้ำย่อยที่มาจากตับอ่อนค่ะ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงของตับอ่อนในผู้สูงวัยกันนะคะ ตับอ่อนเนี่ยนะคะเป็นอวัยวะที่อยู่ทางด้านหลังค่ะ อยู่ด้านหลังกระเพาะอาหารนะคะ อยู่ในช่องท้องของเราเนี่ย มันจะวางตัวตรงเห็นทางด้านซ้ายมือไหมคะ มันจะเป็นส่วนของลำไส้เล็กค่ะ แล้วก็ทอดตัวไปตรงส่วนนี้นะคะ หน้าที่ของมันนะคะ ทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนนะคะ ที่เราเรียกว่าอินซูลิน และเรียกว่ากลูคากอน เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำตาล และวันนี้ที่เราจะพูดถึงส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของการสร้างน้ำย่อยค่ะซึ่งมาช่วยในระบบทางเดินอาหารโดยเฉพาะลำไส้เล็กส่วนต้นนะคะ น้ำย่อยที่ตัวของตับอ่อนสร้างได้เนี่ยนะคะ จะย่อยได้ตั้งแต่ไขมันโปรตีนแล้วก็แป้งหรือคาร์โบไฮเดรตนะคะ ย่อยให้เป็นโมเลกุลเล็กที่สามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้เร็วที่สุดเลยนะคะ หน้าตาประมาณแบบนี้ความที่เป็นธรรมชาติของตับอ่อน ซึ่งมันเป็นตัวที่สร้างน้ำย่อยมีประสิทธิภาพเยอะมากโดยเฉพาะโปรตีน มันจึงจะเป็นน้ำย่อยที่จะมาออกฤทธิ์นะคะ ในภาวะปกตินะ จะมาออกฤทธิ์ที่ลำไส้เล็กนะคะ ไม่ออกฤทธิ์ในตัวของมันเองนะคะ ในส่วนความสามารถในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนนะคะ มันก็จะทำหน้าที่ทำให้สมดุลของน้ำตาลในร่างกายนะคะ มีทั้งน้ำตาลเพิ่มขึ้นด้วยกลูคากอนและลดปริมาณน้ำตาลลงด้วยอินซูลินนะคะ นี่คืองานของตับอ่อนที่เราจะคุยกันในเรื่องของต่อมไร้ท่อ แต่ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของกระบวนท่าในส่วนนี้ก่อน โดยเฉพาะในเรื่องของการช่วยในระบบทางเดินอาหาร อายุมากขึ้นเนี่ยค่ะ จำนวนเซลล์ของตับอ่อนเนี่ยจะลดลง เซลล์พวกนี้ทำหน้าที่ในเรื่องของการสร้างน้ำย่อย เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ น้ำย่อยย่อมลดลงด้วย โดยธรรมชาติตรงส่วนนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการสร้างเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการย่อยไขมันกับย่อยแป้งเนี่ยลดลง แต่ในเรื่องของการย่อยคาร์โบไฮเดรตเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักนะคะสำคัญไปกว่านั้นค่ะ เวลาเรามีผู้ป่วยเข้ามาโดยเฉพาะคนที่เป็นมะเร็งโรคตับอ่อน ซึ่งมักจะมาช้ามาก เพราะว่าอวัยวะเนี้ยมันอยู่ด้านหลังนะคะ มันก็เลยตรวจได้ยาก เราเจอว่าถ้าผู้ป่วยของเราเนี่ยอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปครึ่งหนึ่งเนี่ย ครึ่งหนึ่งเนี่ยมองเห็นไหมคะ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปแปลว่าจริงๆแล้วกระบวนท่าในการที่จะเป็นมะเร็งตับอ่อนได้อันที่หนึ่งจะต้องเกิดขึ้นนานนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้น อาการแสดงที่ไม่ชัดเจนก็จะทำให้เราเจอว่าคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องตับอ่อนอักเสบจะพบในผู้สูงอายุมากกว่าคนที่เป็นวัยผู้ใหญ่และก็วัยเด็ก หน้าตาประมาณแบบนี้ค่ะ จึงทำให้เรารู้ว่าเวลาที่มีสารต่างๆเข้ามาในร่างกายที่มีกระบวนการสะสมและมีการบริหารจัดการที่จะทำให้มันหมดไป ให้เราปลอดจากโรคมะเร็งได้เนี่ย ยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยนะคะ โอกาสที่ตับอ่อนที่จะเจอสารต่างๆเนี่ยก็มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือ ถ้ามันเป็นอวัยวะที่อยู่ด้านหลังกว่าเราจะเจอนะคะ กว่าผู้สูงอายุจะบอกได้ มันเป็นอาการที่ไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเรามาชะลอโรค ชะลอความเสื่อมให้กับตับอ่อนด้วยการกินผักผลไม้นะคะ หน้าตาประมาณแบบนี้จะเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ มันจะเป็นการเพิ่มกากใย โอกาสที่สารอาหารที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นว่า ถ้าความสามารถของลำไส้ในการเคลื่อนสารอาหารผ่านช้า โอกาสที่จะมีสารพิษเยอะ ที่เล่าเรื่องของตำแหน่งของตับอ่อน เพราะว่าเป็นไปได้ไหมว่ามันอยู่ใกล้กับสิ่งพวกนี้ อยู่ใกล้กับสารพิษ แล้วก็สารบางตัวเนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งที่เราเรียกว่าคาร์ซิโนเจน เพราะฉะนั้นถ้าเราเพิ่มอาหารกากใย เราไม่ให้โมเลกุลของอาหารค้างอยู่นาน โมเลกุลของอาหารที่จะค้างนานที่สุดคือโมเลกุลที่เป็นไขมัน เพราะฉะนั้นเราก็ลดอาหารไขมันลง ตัวพวกนี้ค่ะ ทางเดินอาหารดี ตับอ่อนก็จะสัมผัสกับสารพิษต่างๆน้อยลงด้วย ตัวต่อไปที่เราจะต้องดูก็คือเรื่องของการที่ทำให้ลำไส้มีการเคลื่อนไหวได้เยอะ ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ ด้วยการเดินนะคะ การเดินกับการกินอาหารที่เป็นผักผลไม้เยอะ มันน่าจะมาข้อสามได้ด้วยก็คือทำให้น้ำหนักตัวไม่เยอะนะคะ ไม่อ้วน น้ำหนักตัวอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานคืออะไรคะ น้ำหนักหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองนะคะ อยู่ได้ประมาณ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า นะคะ ตารางกิโลเมตรนะคะ กิโลกรัมเปอร์ตารางกิโลเมตร หน้าตาประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้คือเกณฑ์ของคนไทยนะคะ เราเจอว่าอุบัติการณ์ของคนสูงอายุเนี่ยนะคะ ที่จะมีเรื่องของการอักเสบนะคะ จะมีเชื้อที่คล้ายๆกับโรคคางทูมในเด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าให้ผู้สูงอายุไปสัมผัสกับเด็กที่เจ็บป่วยด้วยโรคพวกนี้ สำคัญไปกว่านั้นวันนี้ที่เราคุยกันที่คุยกันถึงเรื่องของฮอร์โมนด้วย เพราะว่าถ้ามีโรคประจำตัวชื่อว่าเบาหวานแล้วควบคุมโรคได้ดี เราจะเจอว่าอุบัติการในการเจ็บป่วยในโรคที่เรียกว่าตับอ่อนอักเสบนะคะ จนไปถึงตรงเป็นมะเร็งตับเนี่ยจะลดน้อยลง นอกจากนั้นการบาดเจ็บค่ะในส่วนของช่องท้องนะคะ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการอักเสบของตับอ่อนได้ มากไปกว่านั้นค่ะ ด้วยธรรมชาติของตัวตับอ่อนเองที่แสดงอาการช้ากว่าจะตรวจเจอเนี่ยต้องใช้เวลาเยอะ การตรวจสุขภาพหรือการตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยจะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งนะคะ เราเจอว่าบางครั้งผู้สูงอายุบอกอาการไม่ชัดเจน แต่ไปการตรวจเนี่ยเราเจอนะคะ เพราะเวลาตับอักเสบเนี่ยมันจะมีเอนไซม์บางตัวในกระแสเลือดนี่มันมากขึ้นแล้วมันจะฟ้อง เราก็สามารถชะลอความเสื่อมแล้วก็ติดตามจนกระทั่งเราสามารถทำให้อายุของท่านเนี่ยสามารถยืนยาวนะคะ ปราศจากเรื่องของมะเร็งตับอ่อนได้นะคะ พูดถึงเรื่องการปฏิบัติแล้วคงจบลงด้วยการไม่ทำอาหารไขมันสูงคืออะไรคะ อาหารทอดนะคะ อาหารที่มีไขมันอิ่มตัวเยอะๆ รวมไปถึงน้ำตาลเยอะๆที่เรากินเข้าไปแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นไขมัน อันนี้เอาออกจากชีวิตไปค่ะ แล้วตับอ่อนจะดีขึ้น ดีทั้งกับเบาหวาน ดีทั้งกับการอักเสบของตับอ่อนด้วย นอกจากนั้นโดยธรรมชาติของยาหลายตัวนะคะ ยาขับปัสสาวะตัวนี้ค่ะ พูดแล้วก็ปวดใจนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใน สามสิบ บาท เพราะฉะนั้นใครที่เป็นโรคความดันก็มักจะได้ยาขับปัสสาวะที่ชื่อว่าไทอะไซด์ รวมไปถึงเวลาเรามีการอักเสบเยอะๆ ปวดสเตียรอยด์พวกนี้ค่ะ มันจะทำให้การทำงานของตับอ่อนมีปัญหา ส่วนตัวที่เราเจ็บป่วยเราจำเป็นจะต้องใช้เนี่ยมันก็คือจำเป็นใช่ไหมคะ แต่ตัวที่ไม่จำเป็นเลยก็คือเรื่องของบุหรี่เหล้าแล้วก็ความเครียด ความเครียดก็ไม่จำเป็นค่ะ ที่นี่ทำท่าไม่เห็นด้วย ความเครียดก็ไม่จำเป็นค่ะ อาจารย์กุ้งไม่เคยเห็นแล้วนะคะ ว่าใครที่มีความเครียดสูงจะทำงานประสบความสำเร็จเยอะ เราต้องจัดการกับความเครียดดีค่ะ เราจะต้องเข้าใจว่าบางอย่างเราทำได้ แต่พออย่างไหนที่เราทำไม่ได้ เราก็ต้องปล่อยมันไป เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงในส่วนนี้พอเราเครียดนะคะ ทั้งฮอร์โมนทั้งน้ำย่อยพวกนี้จะทำให้ตับอ่อนเราเสียหาย ตับอ่อนของเราก็แสนดีนะคะ ชื่อตับแล้วยังอ่อนอีก เพราะฉะนั้นต้องดูแลเขาให้มากกว่าเดิมนิดนึงนะคะ ดูแลตับฉันใดก็ต้องดูแลตับอ่อนฉันนั้นนะคะ เพราะเขาทำหน้าที่ให้กับเราเยอะนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าเป็นประโยชน์นะคะ ดูดีนะคะ กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ กดแชร์ให้กับใครบางคนที่ควรจะมีความรู้เหล่านี้นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อจะฟังเรื่องต่างๆของเรา ขอบคุณมากเลยค่ะ สำหรับการรับฟัง ขอบคุณมากเลยสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และขอบคุณที่สุดค่ะ ที่เราจะดูแลตับอ่อนของเราเป็นอย่างดี สวัสดีค่ะ